อ่ายังไม่ครึ่งเวลาเลยป้องยัง เอาผ่านห้าร้อยก่อนเอาเน้นหน่อยเจ้าเอ็ม เอาป้องป๊อกเออสิบห้าคะแนนสั่งได้ห้าร้อยสิบสี่ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเออกระตุ้นหน่อยโอ้โห อ่าเชียร์หน่อยป้องอีกสิบห้าคะแนน เอารัวได้เลยนะเอาลูกที่สามนะลูกที่สามเข้าตบมือให้เขาหน่อยแฮตทริกแฮตทริกใส่หลังบ่วงเลยป๊อกเอ้ย เอาหลังบ่วงใส่ได้ใส่ เอา ยี่สิบคะแนนป๊อกยังใส่หลังบ่วงโต้คู่แล้วเนี่ยชมกันสดๆเลยนะครับบันทึกไว้ใน YouTube แล้วนะครับโต้หลังบ่วงป้องอีกยี่สิบอ่าตบมือได้เลยโอ้ยตายนั่งชมแล้วก็ไม่เสียค่าบัตรด้วยนะเนี่ยใส่ทิ้งไหมป้องป๊อกยังใส่โต้คู่เลยเนี่ย นะครับเขาเต็มแน่นอนนะครับเนี่ยคู่แรกในประเทศไทยด้วย นะครับสมัยก่อนก็มีหลายคู่ที่โต้แต่ว่า เอาโต้แบบเข้าบ่วงอ่ะ เข้าบ่วงแน่ๆเนี่ยคือเบอร์สี่กับเบอร์สองแน่นอนนะครับสมัยก่อนก็มีคุณแป้นนะครับคุณแป้น ทรงชัยยนตรกิจนะครับตอนนี้เล่นให้กับเทศบาลนนทบุรีนะครับ คุณแป้นเนี่ยโค้งหลังบ่วงเจ้าเปียกอ่าสโมสรทหารอากาศเจ้าต่อยราชนาวีเนี่ยโค้งหลังบ่วงนะครับเจ้าเก๋แน่นอนเอ็มป้องยี่สิบคะแนนเนี่ยของจริงเลยนะครับในประเทศไทยเนี่ยสนามหลวง ทุกสนาม ที่เขาแข่ง นะครับเขาโต้กันเนี่ยนะครับนี่นะครับการประปานครหลวงนะครับตอนนี้ก็ไปเล่นให้กับรองผู้บังคับการ นะครับสมประสงค์เย็นท้วมนะครับพันตำรวจเอกสมประสงค์เย็นท้วมนะครับเป็นรองผู้การอยู่ที่กรุงเทพนะครับ นะครับปัจจุบัน ล่าคือตอนนั้นนะเขาเป็นผู้กำกับลุมพินีสน.ลุมพินีนะครับที่ออกข่าวดังๆนะครับปัจจุบันนี้เป็นรองผู้บังคับการนะครับ แล้วนะครับจ่อในพลละ ข้างเปล่าๆใช่ไหม นะครับ เบอร์สี่เบอร์สองเจ้าบีทเนี่ยไปเล่นให้นะครับ ใส่หลังบ่วงยี่สิบไม้พระรามละ นะครับเจ้าบีทก็ไปเล่นให้นะครับไปชมใน ทางเฟซบุ๊ก เอา เอาซะเต็มไม้ต้องยัง เอาโต้หลังบ่วงบันทึกไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาลงพรุ่งนี้ก็ชมได้บ้างไหลสิบสองคะแนนตะโต เอาซะ นะครับเวลาก็ผ่านไปแล้วยี่สิบสองนาที ป๊อกยังแปะตั้งขึ้นมาใหม่ใส่พระรามป๊อกตะโตเออสิบห้าคะแนนเสือเก่านะครับรุ่นเนี้ยเล่นหวายนะครับ รุ่นตะโตเนี่ยเจอหวายแน่นอนเขาเลยใช้คำว่าลูกหวายกีฬาลูกหวายก็หมายถึงตะกร้อนะ ไม่ใช่ว่าไปตอบว่าผมไม่เคยเห็นหวายนะครับ ลูกพลาสติกนะครับพลาสติกใยสังเคราะห์นะครับแต่เทียมตะกร้อใส่หลังบ่วงอีกทียี่สิบไม้ใส่ม้าบ่วงสิบห้าประคอง ขึ้นม้าบ่วงมืออีกทีหนึ่งแปะตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ม้าบ่วงเจ้าบีทเจ้าบีทโอ้โหแล้วหันหน้าใส่กล้องด้วยนะบีทนะชมเลยยิ้มหน่อยเดี๋ยวว่างๆก็โบกมือใส่หน่อยศีรษะโบกมือใส่กล้องหน่อยบีทเดี๋ยวพวกเขาเห็น อืม แปะตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ไหล่สิบสองไม้ใส่ม้าบ่วงสิบห้าคะแนนโอ้โห นะครับหันหน้าให้กล้องด้วยเห็นชัด อืมใส่ม้าบ่วงทีหวานหวานนิ่มๆเลยอ่ะโอ้โห มาปีนี้เก่งเร็วมาก นะครับเก่งเร็วจริงๆหลังบ่วงอีกทีหนึ่งไหมประคองเจ้า เอ็มโกมิน มาแล้วกูโต้แหลกแล้วป้องขึ้นมาใหม่ ใส่อีกทีหนึ่งป้องมันยากนะลองดูสิลองเอา นั่งนั่งดูแล้วมือไว้ข้างหลังก็มั่งสิ โอ้โหหลังหลังแทบหัก นี่นะครับเรายากมากนะครับเป็นกีฬาที่อนุรักษ์ไว้ให้กับ คนไทยเขาว่างั้น นะครับพระเจ้าเขาคือ เขาอนุรักษ์ไว้ให้เฉพาะคนไทยชาติอื่นมาเล่นเล่นไม่ได้นะครับจับฝึกจับหัดยังไงเขาก็ทำไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นความเป็นไทยนะครับศิลปะแห่งความเป็นไทย นะครับก็กีฬาตะกร้อลอดห่วงนะครับก็สาธิตให้ชมแล้วนะครับน้องๆที่น้องที่สนใจนะครับอยากไปฝึกก็นี่ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับของสองคนนะครับเอกวีลื่นพารา นะครับ โกมินนาวนนท์สองคนนี้นะครับ เป็นตัวที่น่าจับตามองที่สุดในวงการตะกร้อลอดห่วงไทยนะครับผมก็กับอาจารย์จุกการประปานครหลวงเนี่ยก็เห็นมาตั้งแต่ยัง ซื้อโอเลี้ยงอยู่เลย นะครับก็เก่งแล้วนะครับปัจจุบันนี้เดี๋ยวจะถ่ายทำ ที่ที่บ่วงตะกร้อเลยอันนี้เราจะสาธิตให้ชมนะครับสวัสดีครับ